สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ภายหลังจากที่มีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า VOLT City อี วี ไปเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุด อี วี ไพรมัส ผู้จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ได้ประกาศยอดจองล็อตแรก ผ่านช่องทางทางออนไลน์ทะลุ หนึ่งพัน คัน ภายในระยะเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น พร้อมทั้งระบุว่าจะเริ่มทยอยส่งมอบรถ VOLT City อี วี ได้ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป และ อี วี ไพรมัส ก็เตรียมทุ่มเงินถึง สี่ร้อย ล้าน เตรียมขึ้นรายการประกอบรถ อี วี Volt โดยแย้มว่าปีหน้าจะส่งอีก สอง แบรนด์ อี วี ทำตลาดในเมืองไทย โดยเผยว่าจะประเดิมรถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์ ดี เอฟ เอส เค ในงาน Motor Expo ก่อน และบริษัท อี วี ไพรมัส ยังเปิดเผยอีกว่าบริษัทจะขยายตลาดแบรนด์ Volt เพิ่มอีกหนึ่งแบรนด์ เพื่อทำตลาดในเมืองไทย และมีแผนจะลงทุนเป็นเงิน สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาท เพื่อขึ้นรายการประกอบเอง ที่นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ในจังหวัดฉะเชิงเทราและซื้อที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมอีก แปดสิบ ล้านบาท โดยจะเริ่มผลิตรถยนต์ Volt เป็นแบรนด์แรก ภายในเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกำลังการผลิตถึง สี่พัน คันในปีแรก และยังมีแผนจะผลิตรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้ออื่นๆ เพิ่มเติมในอนาคตอีกด้วย และบริษัท อี วี ไพรมัส ระบุว่าปลายปีนี้แบรนด์ ดี เอฟ เอส เค เตรียมเปิดตัวรถยนต์ อี วี ออกสู่ตลาดในงาน Motor Expo อีกหนึ่งรุ่น โดยก่อนหน้านี้ได้ทำตลาดรถยนต์ ดี เอฟ เอส เค รุ่น Glory ไปแล้ว และก็ปัจจุบันได้มีการส่งมอบรถยนต์ให้กับตัวแทนจำหน่ายไปแล้วประมาณ สามร้อย คัน ในส่วนของแบรนด์ Seres คาดว่าจะเปิดตัวในงาน Motor Expo ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะสามารถเปิดตัวรถ อี วี ได้อีกหนึ่งรุ่น ขณะที่ Dealer Network ปัจจุบันมีถึง ยี่สิบแปด แห่ง และภายในปีนี้จะเพิ่มเป็น สามสิบห้า แห่ง โดย Dealer ทั้งหมดจะจัดจำหน่ายเป็นมัลติแบรนด์ทั้ง สาม ยี่ห้อ ได้แก่ ดี เอฟ เอส เค Celeste และ Volt นอกจากนี้ในปีหน้าบริษัทก็มีแผนจะเปิดตัวแบรนด์ใหม่อีก สอง แบรนด์ ซึ่งจะเป็นรถยนต์จากประเทศจีน หนึ่ง แบรนด์ และอีก หนึ่ง แบรนด์ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในขณะนี้ สำหรับ VOLT City อี วี มี สอง รุ่นให้เลือก ได้แก่ Volt โฟร์ ทู โดยติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า ให้พละกำลังสูงสุด สี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด เก้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟต ความจุ สิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาว สามารถขับขี่ได้ไกล หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร เมื่อใช้โหมดสปอร์ต โดยมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ และอีกหนึ่งรุ่นคือ Volt โฟร์ โฟร์ เพิ่มพละกำลังสูงขึ้นเป็น สี่สิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสอง นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตเช่นเดียวกัน แต่เพิ่มขนาดความจุขึ้นเป็น สิบหกจุดห้า กิโลวัตต์อาว สามารถขับขี่ได้ไกล สองร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร เมื่อใช้โหมดสปอร์ต และมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับทั้งนี้ VOLT City อี วี ทั้งสองรุ่น รองรับเฉพาะการชาร์จแบบ normal charge ด้วยกระแสไฟแบบ เอ ซี เท่านั้น และสามารถชาร์จด้วยปลั๊กไฟบ้านได้ โดยไม่ต้องอาศัยการติดตั้ง wall box แต่อย่างใด โดยใช้เวลาในการชาร์จเพียง ห้า ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ